สวัสดีนะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดู อยู่กับนิวนะฮะ YouTube เนี่ยชื่อ Oxygen Official นะครับฝากไลค์ Subscribe ติดตามฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ ทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Reaction เสมอนะแล้วมี TikTok Twitter ด้วยนะจ๊ะตามกันไว้เป็นกำลังใจให้กัน
วันนี้เรามากับซีรีส์ใหม่เป็น Official TRAILER เรื่อง The Heart Killer เขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่าทุกคนมาแล้ว
จะ on air ด้วยนะเนี่ย
ใช่เขาจะมาปลายเดือนนี้แล้วนะคะ สามารถดูได้ทุกวันพุธตอน 2 ทุ่มครึ่งที่ GMM 25 แล้วก็ตอนนี้เจ้าเดิมแหละ uncut version น่ะก็คือไอชิอีเรื่องเนี้ยได้นักแสดงของ GMM ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาที่เราคุ้นเคยมาถึง 2 คู่ ก็คือเฟิร์สข้าวตังและจุงดัง
เฟิร์สข้าวตังนี้ร้องไห้หลอดเลยได้ไหม
อาจจะไม่เป็นอย่างไงก็ได้แต่มันจะเป็นบูพี่นิวเพราะมันเหมือนมีคุณพี่ชายเนี่ย
หรอ หรอ
ไปบอกว่า เฮ้ยเธอเธอน้องๆ ไปจัดการคนนึงให้หน่อย จีบให้ติดให้หน่อยดีอย่างงี้
ว่าไงบ้างแฟนๆอยากจะให้เราทำ reaction ไหม
เออ
บอกกันได้นะแล้วก็ไปดูไหมว่า mood tone ประมาณไหนสั้นๆเองนิดไม่
น่าจะสดใสแหละ น่าจะร่าเริงเลยจากชื่อเรื่องอะ แต่นักแสดงที่มาก็น่าจะสดใสร่าเริง
จุงดังเราไม่เคยทำ reaction เลยเนาะ
ใช่แต่พอเคยดูผลงาน
ก็เป็นการเปิดศักราชใหม่กับน้องจุงดัง ไปดูกันเลยนะฮะ trailer The Heart Killers เขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่า
คนเราอะต่อให้รักกันแค่ไหน กูก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าเราจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงทั้งหมดให้คนที่เรารัก
กูมีอีกงานให้มึงทำเข้าหานักฆ่าให้ได้
นักฆ่า นี่เห็นผมเป็นเจมส์บอนด์ป่ะเนี่ย
ผมเห็นว่าคุณน่ารักดีอ่ะ ก็เลยอยากคุยด้วย
เข้าจริง
เจอกันวันเดียวได้กันเนี่ยนะ จะมาเอาจริงอะ
ทำอะไร
ถ้าผมอยากเป็นแฟนคนแรกของคุณนะ
ก็ต้องเข้าทางฟาเดล
จะให้กูจีบไอ้นี่เหรอ ยกรถพ่อมึงให้กู เดี๋ยว Good morning ครับ นี่ถ้าผมอยู่ในผับนะ ผมจะกระซิบว่ากลับบ้านกับคุณนะครับ
ก็ตั้งแต่ผมเจอคุณอะตามจีบคุณอยู่คนเดียวเนี่ย คิดยังว่าจะยังไง
ไปส่งมึงมากูชอบมึงอะ Love at first sight ไง มันต้องการอะไรจากมึงแน่
เขาก็ต้องการตัวกู ต้องการหัวใจของกู
ระวังหัวนมผมด้วยนะ หัวนมผมมัน sensitive อะโอ๊ย
จุงบทนี้มันโหดกับจุงมากเลยอะ
ให้หัวนม
มึงเมินกูอย่างนี้ไปเรื่อยๆกูจะปวดมึงแบบนี้ แต่กูไม่ชอบให้คนมาจีบ
คนไหนคือจุง
มึงไม่ชอบกูบ้างเลยเหรอวะ
นี่คือดังอ้าวไม่ได้จีบกัน
นี่คุณชอบแบบเจ็บๆเหรอ
ก็ใครจะไปอยากให้คนแปลกหน้ารู้รสนิยมของเราอะคุณ
แล้วตอนนี้คุณไว้ใจผมแล้วเหรอ
เฮ้ย
ทุกครั้งที่กูอยู่กับมึงบางทีมึงก็ทำให้กูรู้สึกกลัวแต่บางทีมึงก็ทำให้กูรู้สึกปลอดภัย มึงกลัวกูไว้บ้างก็ดีนะ
จะถูกคู่
โลกนี้มันมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีพวกเรามีหน้าที่ฆ่าคนเลว
ผมแค่อยากมั่นใจ ว่าจะได้อยู่กับคุณ
ชีวิตผมให้สัญญาอะไรกับใครไม่ได้หรอกคุณ
คุณคิดว่าถ้าคุณตายขึ้นมา ผมจะอยู่ได้เหรอ
ทั้งที่มึงก็รู้ว่ากูรู้ทุกอย่างแต่มึงก็ผลักกูออกจากชีวิตมึง
แม่เสียมึงไปนะเว้ย
ผมโคตรโชคดีเลยที่เจอคุณรู้สึกได้เลยว่าชีวิตผมมันจะเปลี่ยนไป
มึงจะให้กูรู้ว่ามึงจะเป็นจะตายอย่างนี้เหรอคิดว่ากูมีความสุขมากไหมอะ
ผมจะช่วยให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับผมเองชีวิตที่เราจะได้ดูแลกันที่ไม่ใช่แค่คำสัญญา
ติดตามชม The Heart Killer เขาจ้างให้ผมจีบนักฆ่า ทุกวันพุธเริ่มตอนแรก 20 พฤศจิกายนนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 ดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut เวลา 3 ทุ่มครึ่ง บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น
เราเคยมีภาพจำว่าหลังคา GMM 25 เนี่ย มันจะต้องรักใส
เขาได้ทุบ กระทืบหลังคานั้นไปแล้ว
บ้านได้ถล่มลงไปแล้ว
ๆจะแซ่บได้อะไรขนาดนี้
แล้วนักแสดงก็คือเล่นแบบทุกคนสามารถปรับเป็นบทอะไรก็ได้หมดเลยเป็นนักเรียนอยู่ๆกลายเป็นนักฆ่ากลายเป็นนักสืบ
ทุกคนต้องเป็นทุกอย่าง
นักศึกษา
ดูไม่ทันเลยอะน้อยไปอะ
มันเป็นน้ำจิ้ม
โอเค
มันเป็นน้ำจิ้มเฉยๆแล้วตัดสลับแบบ อันนี้คือมันก็ต้องเป็นไอเทอซีรีส์แบบนี้เลยใช่ปะ
ใช่เขาเป็น trailer แล้ว
มันจะไม่เศร้าได้ไงอะ
เอามีคนตายปะ
คนนึงเป็นนักฆ่าอีกคนนึงไปหลอกอะก็ต้องห้ามรักกันจริงแต่สุดท้ายก็รักกันอะไม่เศร้ากี่โมง
ก็จะเห็นการเติบโตเหมือนกันนะสำหรับงานการแสดงเนาะน่าลุ้นน่าเอาใจช่วยเหมือนกันเนาะ
นอกจากแสดงอารมณ์สีหน้าท่าทางแล้วว่าเห็นว่ามีบูนี่อุปกรณ์มี
คิว
ปืนแล้วก็เห็นมีการกระโดดทะลงทะเลที่เอามือมัดหลังเนี่ยแล้วกระโดด
ก็ยากอยู่ถ่ายทำ
ไม่อยากจะพูดอะแต่แอบคาดหวังใน NC อะเพราะมันมีความดุเดือดก็คาดหวังว่าจะทำได้ถึงเหนือสิ่งอื่นใดขอชมพูดชัดขึ้นมากพูดไทยชัดขึ้นมากทั้งสองคนเลยเพราะสองคนเป็นเด็กอินเตอร์แล้วจะมีความเหมือนพูดแบบอาจจะไม่ชัดแต่เขาพยายามนะแล้วเรื่องนี้เห็นถึงพัฒนาการเลยว่าชัดขึ้นมาก
แฟนว่าไงฮะดู trailer กันแล้วกินการไหมคะขนลุกขนพองทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่อง Reaction เสมอก็ฝาก Oxygen Official ช่องนี้นะไลค์ subscribe กันติดตามฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะมี TikTok มี Twitter ด้วยนะฮะอยากจะให้เราทำ reaction เมื่อซีรีส์เต็มมาไหมบอกกันเอาสัก50คอมเมนต์
ไม่เอา
เท่าไหร่
300
300คอมเมนต์ถึงจะทำซีรีส์เต็ม
ถึงเวลามี3คอมเมนต์ทำแล้ว
ไปเรียกเพื่อนมาช่วยกันคอมเมนต์
ช่วยกันหน่อยทุกคน
เจอกันอีกครั้งกับ Heart Killers ไหมถ้าไม่ครบ300คอมเมนต์ก็อาจจะไม่เจอกันเราไปก่อนสวัสดี
ฉันลาเลยแล้วกัน